รายงานล่าสุดน้องลิซ่า landing ถึงเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีภาพถ่ายน้องลิซ่าที่เกาหลีแล้วจ้ะแม่ น่าจะกำลังไปเตรียมตัวสำหรับงานวันที่ 14 แน่เลย very cute ผมสั้นหน้าม้าเบาๆ แปลว่าตลิดออกทาง private นั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีโมเมนต์ที่สนามบินเลยแม่ ซึ่งคำบรรยายในภาพบอกว่าเธอเพิ่งลงจากเครื่องบินจากปารีสวันนี้และยังไม่ได้ล้างหน้า แต่เธอต้องไปช้อปปิ้งคืนนี้ เพราะว่าต้องไปงานของ Bulgari พรุ่งนี้ โดยภาพนี้ออกมาจากแอคบ้านเบรกของน้องลิซ่านะคะ แน่นอนค่ะว่าน้องลิซ่าจะต้องเตรียมตัวสำหรับงาน Bulgari และก็ธีมรอบนี้ค่ะเห็นว่าเป็น Cocktail Attire เขาบอกว่า dress code นี้คงคุ้นๆหูกันบ้างกับชื่อที่เรียกว่า Cocktail Attire แค่ได้ยินชื่อชุดถ้าไม่เซ็กซี่สุดๆก็ต้องเป็นเดรสพองๆสไตล์สาวน่ารักเพราะสาวๆจะต้องใส่ชุดเดรสสั้นที่ตกแต่งให้เข้ากับแฟชั่นในยุคสมัยปัจจุบัน ซึ่งภายในงานอาจจะต้องยืนตลอดเวลาหรือว่ามีกิจกรรมสนุกๆให้ทำส่วนหนุ่มๆก็สลัดคราบบอยแบนด์ทิ้งไปได้เลย จากสูทก็เปลี่ยนเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีเข้มแทนรับรองว่าเป็นคู่หูที่ดูดีอินเตอร์แบบสุดๆเขาว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆสำหรับ dress code มารอลุ้นเลยว่าลุคของน้องลิซ่าจะออกมาปังขนาดไหน น่ารักมากล่าสุดต้าลิสอยู่เกาหลีแล้วนะคะ หน้าตาสดใสมากๆ ไม่แน่ใจว่าน้องถ่ายภาพกับใครนะรอติดตามความปังและก็หลังจากนี้ถ้าหากว่ามีโมเมนต์ไปช้อปปิ้งอย่างที่แคปชั่นเขากล่าวมาเนี่ย ก็หวังว่าจะมีอะไรมาอัปเดตให้ได้ฟังกันหนาเจ้าคะกลับมาเกาหลีแล้วจ้าและก็ด้วยความปัง 14 นี้ก็จะมีงานใหญ่อีกนะคะสำหรับ Bulgari และก็ตามมาด้วยเหล่าเซเลบมากมายที่จะเข้าไปร่วมงานค่ะ ในงานก็จะมีดนตรี EDM พร้อมทั้งการแสดง
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing?